รับไปเถอะอย่าเรื่องมาก
พี่เสือคิดจะเอาเช็คนี้มาแลกกับหลักฐานที่อยู่ในมือถือนี้เหรอคะ รูปภาพและคลิปวิดีโอที่พี่ทำโรงงานเถื่อน ผลิตลูกชิ้นและไส้กรอกปลอม มันผิดกฎหมายนะพี่ตารับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ พี่เอาของพี่คืนไปเลยค่ะ
เล่นตัวอย่างเงี้ยอยากได้เงินเพิ่มใช่ไหม
มันอันตรายต่อผู้บริโภคพี่ ถ้าพี่ยังไม่หยุดทำตาจะส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้ตำรวจ
อุ้ยน้องตาใจเย็นก่อนโอเคพี่สัญญาพี่ไม่ทำแล้วพี่ผิดไปแล้วน้องตาอย่าส่งหลักฐานพวกนี้ไปให้ตำรวจเลยนะพี่กลับบ้านก่อนนะรู้จักกูน้อยไปแล้วเนี่ยมึงเจอกูแน่ฮัลโหลไม่ขึ้นนายเป็นโปรแกรมเมอร์มือดีไปหาโปรแกรมไวรัสแรงๆเอาแบบกดทีเดียวข้อมูลในเครื่องหายเกลี้ยงเลยนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะส่งไวรัสตัวที่แรงที่สุดไปให้เลยครับรับรองโทรศัพท์พังทั้งเครื่องครับ
เฮ้ยพี่แชมป์ดูนี่ดิพี่เสือส่งมาให้เนี่ยบอกว่ามีคนเอารูปแม่ไปใช้ในทิศทางที่ไม่ดีเดี๋ยว
ฮะ แม่อย่าเพิ่งกดมันอาจจะมีไวรัสก็ได้นะแม่
แม่กดไปแล้วเฮ้ยพี่แชมป์เครื่องแม่จอดับเลยเฮ้ยเฮ้ยทำไง
มันน่าจะโดนไวรัสแล้วแม่
โอ้ยข้อมูลหายหมดแล้วจอดำแล้วโดนไวรัสอ่ะ
เดี๋ยวผมดูให้
สะใจว่ะโทรศัพท์แกโดนไวรัสพังแบบนี้ข้อมูลหายเกลี้ยง <laughs> ทีนี้หลักฐานก็ไม่มีแล้วแน่จริงไปแจ้งความสิ <laughs> ทีหลังก็อย่าแสเรื่องของผมอีกจำใส่สมองพวกแกไว้ด้วยสมน้ำหน้า
Come on.
พวกแกหัวเราะอะไรกันวะ
โปรแกรมไวรัสกระจอกของพี่อ่ะมันทำอะไรโทรศัพท์พวกเราไม่ได้หรอกเรามีบอดี้การ์ดประจำโทรศัพท์นี่ไง noxsecurity ช่วยสแกนไวรัสและมัลแวร์ช่วยป้องกันให้โทรศัพท์ปลอดภัยช่วยลบไฟล์ขยะและเพิ่มพื้นที่ว่างในโทรศัพท์ให้ทำงานแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย
หลักฐานทุกอย่างยังอยู่ครบเตรียมตัวนอนคุกเลยค่ะพี่เสือ
พี่เสือพี่เสือเขาฟังเป็นอะไรไม่รู้อ่ะกินลูกชิ้นตามนี้เข้าไปแล้วน้ำลายฟูมปากเลย
เฮ้ยอะไรนะหมวย
เฮ้ย
แปลลูกชิ้นที่ไหนมา
ก็ลูกชิ้นในตู้แช่พี่นั่นแหละ
เฮ้ยไม่ได้
ฟังใจเย็นๆลูกฟัง
เฮ้ยฟาง เขาฟางพ่อพาไปหาหมอนะลูกเปิดประตูเปิดประตู
ว่าแต่ noxsecurity เราต้องจ่ายตังค์หรือเปล่าพี่แชมป์
ฟรีสิครับ
เฮ้ยอย่างนี้แม่ก็ท่องโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยแล้วดิ
ตอนนี้ noxsecurity เนี่ยมีแจกของรางวัลมากมายไปดูใต้คอมเมนต์เลยครับ
โอ้แม่นี่โชคดีที่สุดเลยมี noxsecurity และมีพี่แชมป์เป็นฮีโร่คอยปกป้องดูแล
ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม